ขณะที่อีกงานหนึ่งนะคะที่เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็กำลังรอคอยให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกันอุดหนุนภูมิปัญญานะคะสินค้าไทย นั่นก็คืองาน OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่ศรีวิชัยประจำปี 2565 ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติมอ.หาดใหญ่นะคะโดยจะจัดไปจนถึงนะคะต้นเดือนหน้าเลย ซึ่งจังหวัดสงขลานะคะได้มีการเปิดงาน OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่ศรีวิชัยขึ้นค่ะภายใต้นโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมเรื่องของการผลิตสินค้า OTOP ให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยได้มีพิธีเปิดงานกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะโดยงานนี้ค่ะก็รับการสนับสนุนงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคือชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็สุราษฎร์ธานีนะคะเปิดจำหน่ายสินค้ากว่า300บูธปรากฏว่าปีนี้นะคะก็มีผู้ผลิตผู้จำหน่ายนะคะสินค้าสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะทั้งนี้นะคะกิจกรรมงาน OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่ศรีวิชัยปีนี้ก็มีการขนเอาผลิตภัณฑ์ผู้ประกอบการนะคะจากทั่วประเทศค่ะมาจำหน่ายภายในงานทั้งของกินของใช้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ยาต่างๆค่ะรวมไปถึงเครื่องสำอางด้วยก็มีเหมือนกันนะคะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่งานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะคะก็เชิญไปอุดหนุนสินค้าของดีของเด่นแต่ละจังหวัดจากทั่วประเทศไทยกันได้นะคะเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจและก็พัฒนานะคะเรื่องของการท่องเที่ยวที่สำคัญยังเป็นการกระตุ้นธุรกิจนะคะในพื้นที่ให้กลับมาคึกคักหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายงานก็ต้องหยุดชะงักไปในช่วงของสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะแต่ว่ารอบนี้นะคะหลายๆงานก็เริ่มทยอยกลับมาจัดกันอีกแล้วนะคะเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าของบรรดาผู้ประกอบการนะคะนักธุรกิจต่างๆจากทั่วประเทศค่ะ